โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Dekkalon นะครับ ทุกคน วันนี้ก็ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับ ก็คือ ผมจะเลิกทำช่อง Dekkalon แล้วนะครับ จะเลิกทำช่อง Dekkalon แล้วนะครับ
連続した僕の夏休みは、やがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて。
ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันครบรอบ 4 ปี ฟรีฟาย พอดีนะครับ ทุกคนน่าจะได้ดูในเสาร์วันที่ 21 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่อง Dekkalon นะครับผม เป็นคลิปสุดท้ายของช่อง Dekkalon นะครับผม เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ แต่เราจะพยายามไม่ให้เศร้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูกิจกรรมใหม่ของ Free Fire กันนะ แล้วเราก็จะพยายามบอกสาเหตุในคลิปนี้นะครับ ทุกคนที่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงเลิกทำนะครับ รอติดตามชมครับ เพราะในคลิปนี้มีสาเหตุนะครับผม ซึ่งในกิจกรรมปาร์ตี้ฉลอง 4 ปี Free Fire นะครับ มีชุดเท่ๆแจกมากมายนะครับผม ทั้งมีตัวทีว่าที่จะแจกในวันที่ 28 ถึง 29 นะครับ แล้วก็เป็นภารกิจต่างๆนะครับ ที่เอาไปแลกของหรือสุ่มเพื่อเอากระเป๋าเท่ๆนะครับ ซึ่งของสูงสุดของวันกิจกรรมนี้ก็คือตัวนี้ครับ เป็นชุดที่ชื่อว่าเบดล็อก เอ็มพีเฟรดเบดล็อกนี่นะครับทุกคนก็หน้าตาจะเป็นนักดนตรีนะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้หน่อยนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เศร้าจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจประจำวันนะครับ ที่เราเล่น login หรือทำตามกิจกรรมเราก็จะได้ส่วนนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปรีวิวเป็นกิจกรรมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงไปเล่นนะครับ และนี่เป็นตู้สุ่มที่เอากระเป๋านะครับ กระเป๋าซึ่งหน้าตาจะเป็นงี้นะครับ ทุกคน เป็นกระเป๋านี้นะครับ แล้วก็ผมได้รูปมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวกของอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าอันคือคุมทุกอันเลยนะครับ เก็บไว้ได้นะ คือผมหมุนไปแล้วเมื่อเช้านะ5อันนะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูอีก2อันนะครับ โอเคครับ ได้สีเขียวครับ แล้วก็หมุนอีกรอบนะครับ โอเคครับ ได้ตั๋วนะครับ โอเคครับทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างนะครับ ก็คือ นี่นะครับผม เป็นหน้านี้นะ เพื่อให้เราเนี่ยเอาชิ้นส่วนครับมาเปิดช่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดช่องเราครบเราจะได้ของนะครับ ใช่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมลุ้นรับของต่างๆมากมายนะครับ อย่างเช่นนี่นะครับ อันนี้คือการไปถ่ายรูปในโหมดใหม่นะครับ เพื่อจะเอามาเป็นของนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าไปถ่ายมาบ้างแล้วนะครับผม ใช่นะทุกคนเพื่อมาเก็บเป็นแรกนะครับ อันแรกจะได้ตั๋วทองนะครับ อันที่2จะได้เป็นเงินนะครับ แล้วก็อันที่3จะได้เป็นระเบิดนะครับ ซึ่งผมลืมบอกไปว่าใครที่เข้านะครับจะได้เงิน 4444 นะครับ ก็คือ 44,444 นะครับ โอเคทุกคนแล้วก็ยังมี เป็นอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นโหมดกดเข้าโหมดใหม่นะครับ สุขสันต์วันเกิด Free Fire นะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของ กิจกรรมแล้วนะ คือผมตอบผิดนะ ผมว่าผมจะตอบทุกคู่นะ เพราะทุกข้อนะ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะ แลกรับเป็นของต่างๆนะครับ ซึ่งเท่ดีนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ รีทุก3 ทุ่มนะครับอ่ะลองตอบทุกข้อไปก่อน ผมไม่รู้ไง ถูกต้องนี่นะครับ ก็คือจะได้เป็นของตามนี้เลยนะทุกคนมีที่สุ่มปืนมีเพชรดีกรีนะครับ แล้วก็เป็นรถนะ ซึ่งรถอันนี้รู้สึกจะหลายรอบแล้วแจกหลายรอบแล้ว นี่นะครับชื่อรถว่า Monster Truck นะครับผม แล้วก็มีของตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีวิดีโอนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอะวิดีโออะเพราะว่ามันพบกันเร็วๆนี้ไง โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดใหม่กันแล้วนะครับ เราก็ จะรีวิวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นเป้ายิงปืนนะทุกคน
นี่นะครับยิงงี้ แบบเป็น combo combo นะครับ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะทุกคนที่เป็นกิจกรรมในนี้นะครับซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับกับนี่ฉันมีแผนในการทำลายเป้าพวกนั้นเธอระวังอย่าให้บาดเจ็บด้วยนะเนี่ยสองคนนี้เขาจะคุยกันนะทุกคนเราก็ต้องถ่ายรูปนะพอเขาถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับแล้วตรงบาร์นี้นะจะเป็นร้านค้านะทุกคนเป็นพลุกับลูกเต๋านะ ซื้อไว้ซื้อไว้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาน battle นะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู โอ้เขาบอกให้โยนเต๋าก่อนร่วมมินิเกมก็คือมันเป็นข้างในนั่นแหละทุกคนแล้วก็เราต้องขอไปเรื่อยๆนะขอถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะ นี่แล้วตรงนี้นะจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงวิ่งแข่งนะผมเดี๋ยวนี่มาแล้วเป็นตอนนี้นะเป็นกวินนะ เป็นกวินเป็นแมวแล้วก็เป็น raccoon นะ raccoon ตรงนี้ก็จะเป็นมินิเกมเหมือนกันนะทุกคนก็คือนี่เห็นไหม นี่เป็นไงทุกคนเราต้องกระโดดข้ามนะถ้าเกิดเราไม่กระโดดข้ามนะมันจะไม่ได้นะ มันจะกลายเป็นนี้ถ้าเกิดเราไม่กระโดดข้ามนะ ซึ่งผมพูดเลยว่าเจ๋งจริงอันนี้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่อีกนะโอ้ ชักเริ่มน่ารำคาญแล้วทุกคนดูผมยังไม่ทันเดินเลยอะเกิดปุ๊บตายปั๊บอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ มันต้องมีคนแกล้งอะทุกคนมันต้องปรับความเร็วแน่เลยถ้าเกิดมันกระเด้งขนาดนี้ ใครออกมาได้ละนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องลับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันมีอยู่ในเกมนะ นี่นะผมตรงนี้นะ จะมีมิชานะอ้าว ไม่นะหมดกันห้องลับฉัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอก เดี๋ยวผมจะมาบอกนะสาเหตุนะว่าทำไมผมถึง เลิกทำช่อง Dekkalon นะครับ ก็คือ จริงๆแล้วนะทุกคน ผมเปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆครับ ใช่แล้วผมไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ผมก็ยังทำในช่องนี้แค่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับโอเคทุกคน เป็นไงเป็นไงดีใจกันไหม ใช่แล้วผมแค่จะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับต่อไปนี้นะครับช่องเราก็คือช่องชานมครับทุกคนชานม CH นะทุกคน ตอนนี้นะครับช่องเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อชานม CH กันตั้งแต่บัดนี้ทุกคน นี่หัวใจใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมไม่ต้องเศร้าเสียใจกันไปนะครับจริงๆแล้วนะครับ ฮะ จริงๆแล้วช่องเราไม่ได้หายไปไหนนะครับช่องเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนและคลิปเก่าเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่ผมจะทำเป็นกิจกรรมนะทุกคนใช่ใช่เป็นแบบไม่ใช่กิจกรรมดิเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าดูถึงแล้วดูถึงแล้วนะทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยครับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะขอบคุณมากๆเลยทุกคนและเดี๋ยวเนี่ย ผมกำลังหาตัวอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกับผมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเต้นโชว์สัก step ละกัน ไม่ได้ดึงมาตึง auto น้อง มามีใครจะ battle เปล่า
มาทุกคนโยโยโยอ่ะ คือเขาจะเป็นแต้มนะทุกคนจะขึ้นตรงนี้นะ มันจะขึ้นเป็นวงตรงนี้นะให้เราเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะอ้าว มันไม่ขึ้นให้ผมกดเลยทุกคน คือมันจะใช้ท่าเต้นส่วนหนึ่งของท่าเต้นเรานะทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะผมการ เฉลยก็มาถึงแล้วนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะโอ้โหผมว่าต้องมีคนตกใจใครตกใจบอกผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับกิจกรรม Free Fire นะผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็การจากไปของช่อง Dekkalon ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถึงช่องจะจากไปแต่อยู่ในใจเราเสมอครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมลาก่อน จุ๊บจุ๊บ